สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเฉลยโพสต์ที่จุ๋มได้โพสต์ลงไปนะคะก็โพสต์ไปหลายโพสต์เลยนะ ทีนี้เราก็จะมาค่อยๆไล่ดูเฉลยกันนะคะ จุ๋มก็ได้เฉลยไปแล้วนะคะสำหรับคนที่คอมเมนต์นะแต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยากจะทราบนะคะ จุ๋มก็เลยทำคลิป มาให้เพื่อนๆได้ ดูคำตอบกันนะคะ <laughs> พูดไม่ค่อยถูกเลย โอเคค่ะ เรามาดูโพสต์แรกกันค่ะ кто там кто там แปลว่าอะไร นั่นใคร หรือว่านั่นอะไร หรือนั่นที่ไหน นะคะ คำว่า там แปลว่าที่นั่น คำว่า кто แปลว่าใคร รวมกันก็แปลกันตรงๆเลยว่า นั่นใคร นะคะ หรือเราจะสลับที่กันก็ได้นะคะ สมมุติเวลามีใครมาเคาะประตูบ้านเรานะคะ เคาะประตูห้องเรา เราก็จะถามเขาว่า นั่นใครเหรอ หรือว่าใครอยู่ตรงนั้นนะคะ จะพูดว่า кто там หรือ там кто ก็ได้นะคะ สามารถที่จะสลับที่กันได้ โพสต์ต่อมานะคะ доброе утро นะ доброе утро ถ้าจะพูดช้าๆนะคะ พูดตามตัวสะกดเลยก็ доброе доброе นะคะ แต่เวลาพูดเร็วๆเนี่ย มันจะออกเสียงเป็น добрый добрый นะคะ สระเยเนี่ยจะออกคล้ายกับเป็นสระ จะออกเหมือนกับ แอไปนะคะ доброе นะ доброе утро นะคะ แปลว่าสวัสดีตอนเช้า หรือสวัสดีตอนเย็น доброе утро แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ ที่ ใช้คำว่า добрый ก็เพราะว่าคำว่า утро นะคะ ลงท้ายด้วยสระโอนะแต่ว่าเขาเนี่ยมันเน้นตรงสระอูใช่ไหมคะ สระโอตัวนี้เลยออกเสียงเป็นสระอา утро เป็นคำนามเพศกลางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้ adjective เนี่ยในรูป добрый นะคะ ถ้าแปลเลยก็คือว่าตอนเช้าดี добрый เนี่ยแปลว่าดีนะคะ ทีนี้เวลามาขยายคำนามเพศกลางก็จะเปลี่ยนรูปเป็น доброе หรือว่า добрый นะ доброе утро แปลว่าสวัสดีตอนเช้า โพสต์ต่อมานะคะ เป็นประโยคคำถามถามว่า хотите присоединиться хотите присоединиться นะคะ хотите присоединиться แปลว่ากินด้วยกันไหม หรือต้องการสั่งเพิ่มไหม ลองทายดูนะคะ แปลว่ากินด้วยกันไหมนะคะ присоединиться เนี่ยแปลว่า join นะคะ ภาษาอังกฤษนะคือแปลว่า join ก็คือถามว่า do you want to join นะ ก็คือกินด้วยกันไหมนั่นเองนะคะถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มคำว่ากินด้วยกันกับฉันไหมนะ อยากจะเพิ่มคำว่า with me นะคะ ก็คือเพิ่มคำว่า ко мне นะคะ хотите присоединиться ко мне хотите присоединиться ко мне หรือเราจะพูดสั้นๆ ก็คือไม่มีคำว่า ко мне ก็ได้ละไว้นะคะ เป็น хотите присоединиться ก็กินด้วยกันไหมนะคะ โพสต์ต่อมานะคะ пойдёмте со мной пойдёмте со мной นะคะ จะแปลว่าส่งมือมา หรือมากับฉัน หรือขอมือหน่อย ลองทายดูนะคะ пойдёмте со мной ก็คือมากับฉันนั่นเองนะคะคำว่า со мной เนี่ยเราจะพูดเหมือนเป็นคำเดียวกันไปเลยนะคะ so เนี่ยมันจะไม่เน้นนะสระโอนะคะ so จะอ่านเป็นซานะคะแล้วทีนี้มันมาเชื่อมกันกับคำว่ามนวยนะก็คือเป็นซัมนวยซัมนวยก็คือกับฉันนะคะ пойдёмте แปลว่ามานะ пойдёмте со мной ก็คือมากับฉัน โพสต์ต่อมานะคะ дай мне руку дай мне руку นะคะ จะแปลว่ามาทางนี้ หรือขอมือหน่อย หรือเชิญก่อนเลย หรือว่าส่งมือมาให้ผม дай мне руку ก็แปลว่าส่งมือมาให้ผมนะคะ หรือว่าส่งมือมาให้ฉันก็ได้นะ จะเป็นผู้ชายพูดหรือผู้หญิงพูดเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะคะ дай мне руку นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากนะ มีอะไรคำว่ามือนะคะ рука มือข้างเดียวนะคะ рука ในที่นี้เนี่ยก็คือส่งมือมา <laughs> ส่งมือมือเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้ส่งทั้งสองมือเนี่ยก็คือ дай мне руки นะ дай мне руки คือส่งมือมาแต่หมายถึงว่ามือสองมือนะคะ แต่ปกติเวลาเราจะให้ใครส่งมือมาให้เราเนี่ยเราก็มักที่จะใช้เป็นเอกพจน์นะคะ дай мне руку โพสต์ต่อมานะคะ иди сюда иди сюда แปลว่ามาเล่นกัน หรือจะไปไหน หรือว่ามานี่ หรืออันสุดท้ายนะคะ มองอะไรคำที่จะตัดได้ก่อนเลยนะคะ <laughs> ก็คือมองอะไรนี่นะคะ น่าจะไม่ใช่นะคะคำว่า иди นะคะ แปลว่าไปนะ иди เนี่ยมาจากคำว่า идти นะคะ แต่ว่าในรูป иди เนี่ยเป็นการสั่งบอกว่าให้ไป แต่ถ้าเราแปลนะคะว่า иди отсюда เนี่ยมันจะแปลว่ามานี่นะคะ ก็คือให้เคลื่อนที่เข้าหาตัวคนพูดนะ <laughs> เอาอย่างนี้นะคะ ก็คือเคลื่อนที่เข้าหาตัวคนพูดนะ иди отсюда ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยจึงจะแปลว่ามานี่นะคะเดี๋ยวโพสต์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่ามันจะมีอีกประโยคนึงนะคะที่จะแปลว่าไปแหละก็คือไปจากตรงนี้นะคะ แต่ว่า иди сюда นะก็คือแปลว่ามานี่นะคะ โพสต์ต่อมานะคะ иди отсюда иди отсюда นะคะ คล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าความหมายต่างกันเยอะเลยนะคะ иди отсюда จะแปลว่าไปให้พ้น หรืออย่ากลับมา หรือว่ามาใหม่วันหลัง ก็แปลว่าไปให้พ้นนะคะ เป็นการไล่นะคะ иди отсюда отсюда ก็คือจากที่นี่ใช่ไหม иди отсюда ก็คือ ไปจากตรงนี้ไปจากที่นี่อย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการไล่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆอย่าจำสลับกันนะ иди сюда เมื่อกี้เนี่ยให้มานะคะ ให้มานี่ ส่วน иди отсюда เป็นการไล่นะคะ บอกว่าไปให้พ้นอย่างนี้นะคะ ต่อมาคือ подожди меня здесь подожди меня здесь นะคะ แปลว่านั่งตรงนี้ หรือมองทางนี้ หรือว่าฉันอยู่ตรงนี้ หรือสุดท้ายรอฉันตรงนี้นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่ารอฉันตรงนี้นะคะ подожди แปลว่ารอนะ เป็นการบอกให้รอนะคะ подожди меня ก็คือฉันนะคะ здесь แปลว่าตรงนี้หรือว่าที่นี่นะ อาจจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่า иди сюда сюда นั้นนะมันเป็นการบอกให้เคลื่อนที่มาตรงนี้ คือ сюда เนี่ยแปลว่าที่นี่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นการเคลื่อนที่มาที่นี่นะ เราจะบอกว่า иди здесь ไม่ได้นะคะ ถ้า иди ที่บอกว่าให้มาเนี่ยจะต้อง иди сюда นะคะ ส่วนถ้าเราจะบอกตำแหน่งนะว่าให้รอตรงนี้ให้รอที่นี่นะคะ เราจะใช้คำว่าที่นี่เนี่ยคือในรูปของ здесь นะ ในคำว่า здесь เราจะไม่บอกว่า подожди меня сюда นะคะ เพราะว่า сюда เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่มาที่นี่นะ แต่คำว่า здесь เนี่ยมันเป็นการบอกตำแหน่งว่าที่นี่แบบเป็นการบอกตำแหน่งนะคะ เวลาเราจะใช้คำว่าที่นี่เนี่ย เราต้องดูด้วยนะคะว่าเราพูดถึงการเคลื่อนที่ไปที่นี่ หรือเราบอกว่าเราอยู่ที่นี่นะ เป็นการเคลื่อนที่ไปหรือว่าเป็นการบอกตำแหน่งนะคะ ต่อมานะคะ ปาเยคาลี ปาเยคาลี แปลว่าไปไหน ไปยัง ไปกัน หรือไปด้วย ไปไหน ไปข้อไหนดีนะคะ ปาเยคาลี แปลว่าไปกันนะคะ หรือว่าไปกันเลย อย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการชวนกันไปไหนนะคะ เราจะได้ยินบ่อยนะคะ ในช่องของคนรัสเซียนะคะ ที่เวลาเขาจะเสนออะไรสักอย่างหนึ่งและเขาบอกว่าปาเยคาลีก็คือไปกันเลย ไปดูกันเลย หรือว่าเข้าเรื่องกันเลยอย่างนี้นะคะ ปาเยคาลีแปลว่าไปกัน เรามาดูโพสต์สุดท้ายของคลิปนี้นะคะ คือ не отпускай мою руку не отпускай мою руку แปลว่าอะไรนะคะ จับมือฉันไว้ ไม่ได้ไปด้วยกัน อย่าปล่อยมือฉัน อย่าจับมือฉัน แปลว่าอะไร แปลว่า อย่าปล่อยมือฉันนะคะ отпускай แปลว่าปล่อยนะ не отпускай ก็คืออย่าปล่อย мою руку ก็คือมือฉันนะคะ จุ๋มว่าถ้าเราจะแปลแบบ ให้มัน อีกความหมายหนึ่งจุ๋มว่าน่าจะพอได้นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ อย่าปล่อยมือฉันกับจับมือฉันไว้นี่เพื่อนๆว่ามันเหมือนกันไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราแปลตามตัวใช่ไหมคะ ก็ต้องแปลว่าอย่าปล่อยมือฉันนะคะ ถ้าสมมุติเป็นข้อสอบนะคะ เราก็ต้องเลือกข้อที่ถูกที่สุดใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ให้เราเลือกแบบว่าความหมายแฝงหรืออะไรใช่ไหม เขาให้เลือกว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ เราก็น่าที่จะเลือกว่าอย่าปล่อยมือฉันนะ не отпускай мою руку และถ้าเกิดเราจะบอกว่าให้ปล่อยมือฉันนะ เราก็จะบอกว่า отпускай мою руку นะคะ ก็คือแปลว่าปล่อยมือฉันนั่นเองนะ โอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่า มีข้อผิดพลาดอะไรยังไงเนี่ยนะคะ จุ๋มก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็จุ๋มเนี่ยเรียนภาษารัสเซียด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเสียงสำเนียงอะไรของจุ๋มอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับเจ้าของภาษานะคะ จุ๋มก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ